ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับรายการของกิ๋นบ้านเฮาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาเก็บสาหร่ายแม่น้ำโขงนะครับผม เนื่องจากไม่ได้ทำคลิปมาหลายเดือนแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆ นะครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงทางลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเก็บสาหร่ายน้ำจืดนะครับ ซึ่งก็คือไกนั่นเองครับผม ไกเป็นภาษาพื้นเมืองนะครับผม ที่คนทางเหนือใช้เรียกสาหร่ายนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ นะครับ ลงไปนะครับผม ข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้แม่ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับผม ไกนะครับ เจอที่น้ำตื้นๆ นะครับ ประมาณหน้าแข้งเนาะ ในตอนนี้ก็เป็นหญ้าครับผม กำลังเตรียมตัวนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีสวิงนะครับผม แล้วก็มือเปล่านั่นนะครับ เก็บเอานะครับผม ไกจะขึ้นบริเวณโขดหินนะครับผม ที่มีน้ำไหลนะครับผม ครับผม ระหว่างนี้ที่เราดูแม่กับย่านะครับผม เก็บสาหร่ายไกนะครับผม เราก็จะมาทำความรู้จักไอตัวไกครับผม ซึ่งเป็นสาหร่ายน้ำจืดสีเขียวนะครับผม เป็นสาหร่ายที่พบในภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะสองแหล่งใหญ่ในภาคเหนือก็คือจังหวัดน่านนะครับผม แล้วก็จังหวัดเชียงรายนะครับผม โดยเฉพาะที่อำเภอเชียงของนั่นเองครับผม ซึ่งสาหร่ายไกเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของคนเหนือนะครับผม ซึ่งนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงนะครับ หมก แล้วก็รวมถึงการทำตากแห้งนั่นเองครับผม ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเชียงของเหมือนกันนะครับ ซึ่งฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวสาหร่ายไกนะครับผม ชาวบ้านจะเก็บสาหร่ายไกในช่วงต้นฤดูหนาวที่มีอากาศเย็นนั่นเองครับผม เพราะว่าเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงมีการลดระดับลงนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้สามารถมองเห็นหรือว่าสามารถลงไปเก็บสาหร่ายไกได้ง่ายดายนั่นเองครับผม ครับผมตอนนี้ย่านะครับก็เก็บได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนการล้างไกนะครับผมเป็นการล้างเอาเศษกิ่งไม้นะครับผมเศษใบไม้แล้วก็รวมถึงดินโคลนนะครับผม เพื่อที่จะสามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ